เอยโยสวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถสไตล์ Enduro เข้าใหม่นะลูกค้าเป็นรถวิบากนะ เป็นรุ่น Honda CRF 300L นะครับผมนะคันนี้คือสภาพใหม่กริบครับลูกค้าเลขไมล์เพียง 2,000 กว่าโลเพียงเท่านั้นนะฮะแล้วแต่งมาแบบนี้นะครับผมนะของแต่งแบบคุ้มค่าเกินราคาจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นชุดสีสติกเกอร์นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ แฮนด์เดิมจากโรงงานนะครับลูกค้านะมี การ์ดแฮนด์มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 300 ซีซีระบบหัวฉีดนะฮะมีท่อแต่งมาให้ด้วยมี rack หลังมาให้นะครับลูกค้าพร้อมลุยป่ามากๆเลยนะฮะสติกเกอร์เท่ๆแบบนี้นะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะฮะไมล์เพียง 2,000 โลใช้ได้ยาวไปเลยนะเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับรถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างตามการใช้งานนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยเลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่เพียง 2,200 โลครับลูกค้ารถสวยสภาพดีขนาดนี้อย่าให้พลาดเลยนะฮะลูกค้าโซ่สเตอร์สะอาดกริบนะฮะรถใหม่มากเลยนะฮะใครที่กำลังหารถวิบากขับขี่นะผมแนะนำคุ้มเกินราคาแน่นอนนะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับลูกค้าท่อลั่นๆเลยนะ ประมาณนี้นะฮะรถอาจจะโยกเยกโยกเยกนิดนึงนะฮะใครสนใจเจ้าคันนี้นะฮะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลยนะหากใครสนใจนะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ